ก่อนมาคนวิจารณ์ว่าค่าตัวเขาโคตรบ้าบิ่นกองหน้าที่ยิงในบุนเดสลีกาได้แค่ 12 ลูก แต่ค่าตัวสูงถึง 65 ล้านปอนด์มันโดนโกงชัดๆ แม้จะสูงเกือบ 2 เมตร แต่เหมือนแค่เสาโทรเลข มันมีแต่คำวิจารณ์ดูถูกว่าเขาจะไม่ปังในพรีเมียร์ลีก แต่ถึงตรงนี้ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามแล้ว กับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นยิงเกือบทุกนัดที่ลงเล่น โจมตีดุดันทั้งภาคพื้นดินและกลางอากาศ นี่คือคุณภาพของนิค วอเทอร์มาเดอร์ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ลบคำสบประมาทด้วยการไม่หยุดพัฒนา นิค วอเทอร์มาเดอร์ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด อย่าลืมฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และฝากถึงน้องๆทุกคนที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ทานนมก่อนนอน ตั้งใจฟังพ่อแม่ ตั้งใจฟังโค้ชเชื่อฟังครู และตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับหลังจากพลาดคว้าตัวเบนจามินเชสโกมาร่วมทีมนิวคาสเซิลก็เหมือนจะจวนตัวหานักเตะกองหน้าตัวเป้าเพื่อมาแทนเล็กซานเดอร์อิซักที่กำลังจะย้ายทีมไม่ได้ จนสุดท้ายมาจบที่นิควอเทอร์มาเดอร์ดาวรุ่งของสตุตการ์ดนอกจากชื่อเสียงจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้างเลยครับชื่ออ่านว่ายังไงกันแน่ก็ยังอ่านกันไม่ค่อยจะถูกแล้วค่าตัวก็ยังพุ่งสูงไปมากถึง 65 ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อใครๆก็บอกว่านี่อาจจะเป็น panic buy เป็นราคาที่โดนโกงนิวคาสเซิลต้องยอมจ่ายเพราะกลัวจะไม่มีนักเตะใช้งานเพราะเขาโดนโจมตีว่าจ่ายเงินเกินจริงตามประสาทีมเศรษฐีสิ่งเดียวที่จะแก้คำครหาได้คือพิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเขามองเห็นความเป็นไปได้ในตัวนักเตะคนนี้เชื่อว่านี่คือคำตอบที่ทดแทนการทำประตูที่จะหายไปได้และแฟนบอลสาลิกาดงก็ไม่ผิดหวังเพราะการมาของวอเทอร์มาเดอร์ทำให้แนวรุกของทีมคมได้เหมือนกันสิ่งที่ทำให้วอเทอร์มาเดอร์ไม่แพ้ต่อความกดดันที่มีเข้ามาอาจจะเป็นเพราะรากฐานจากครอบครัวที่บ้านของเขาผูกพันกับฟุตบอลอย่างจริงจังเขาเกิดในวันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่สุดนั่นคือวันวาเลนไทน์ในปี 2002 นั่นเองครับที่เมืองเบเมนในเยอรมันพ่อของเขาคือทิมวอเทอร์มาเดอร์เป็นอดีตนักเตะอาชีพรูปร่างสูงใหญ่เป็น DNA ที่ได้มาจากพ่อและไม่ใช่แค่ความสูงแต่ฟุตบอลก็ถูกถ่ายทอดมาด้วยพ่อเป็นโค้ชคนแรกของนิกครับสิ่งที่พ่อสอนเขามาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กคือทัศนคติที่บอกว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่ใช้เท้าแค่ 10% แต่อีก 90% ที่เหลือคือหัวใจมันกลายเป็นปรัชญาติดตัวให้เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อคำวิจารณ์และคำดูถูกใดๆครอบครัวของเขาเป็นแฟนตัวยงของสตุตการ์ดการไปดูฟุตบอลที่สนามเป็นเหมือนพิธีกรรมที่ต้องทำทุกสัปดาห์และทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่มันปลูกฝังความฝันให้กับนิกเสมอมาเขาเริ่มต้นเล่นกับทีมเล็กๆอย่างโวเมเฮาเซนก่อนจะมาเข้าอะคาเดมี่ของเวเดอร์เบเมนตอนอายุได้8 ขวบเขาเริ่มต้นได้ตามลำดับไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆด้วยผลงานที่ดีจากสรีระที่ค่อนข้างได้เปรียบและได้โอกาสประเดิมสนามในเวทีบุนเดสลีกาด้วยอายุเพียง 17 ปีกับ 11 เดือนซึ่งเป็นสถิติอายุนักเตะที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรแต่เส้นทางของเขากับทีมนกนางนวลก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเขาไม่ได้รับโอกาสมากนักกับทีมชุดใหญ่ของเบเมนตอนนั้นเขาผิดหวังในตัวเองมากๆแต่ก็ผ่านมาได้เพราะคำแนะนำที่ได้จากพ่อของเขาพ่อให้ประสบการณ์ของตัวเองพานิกให้ผ่านมรสุมทางจิตใจในช่วงนั้นมาได้เขาคว้าโอกาสลงสนามด้วยการย้ายไปยืมตัวกับเอเวอร์แบกทีมที่เวลานั้นอยู่ในลีกา3เท่านั้นแต่มันก็เป็นจุดพลิกผันให้เขาครับเขายิงให้กับทีมไป10ลูกในเวลานั้นและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทีมในฤดูกาลนั้นมาครองทำให้เขานั้นได้กลับมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเบเมนและในช่วงเวลานั้นสัญญาของเขากำลังจะหมดลง เบรเมนพยายามอย่างมากที่จะต่อสัญญาครับแต่พวกเขาก็ไม่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามให้กับนิกได้ทำให้สุดท้ายทีมก็ต้องปล่อยตัวเขาไปและเป็นสตุตการ์ดทีมที่เป็นความฝันของครอบครัวก็เข้ามาพอดีและก็มอบโอกาสให้กับเขาทำให้เขาตัดสินใจไม่ยากเลยครับที่จะย้ายไปที่นั่นและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ครับแต่เขาก็ไม่ได้เก้งก้างเขามีความคล่องตัวครั้งหนึ่งครับสมัยไปเล่นที่ลีกา3เขาเคยโดนทีมงานคู่แข่งดูถูกว่าเป็นแค่อูฐตัวสูงไม่ได้เหมือนนักฟุตบอลเลยสักนิดแต่เขาก็ลบคำสบประมาทได้จากความสำเร็จในปีนั้นในการเล่นกับสตุตการ์ดครับเขาได้ลงสนาม33นัดในทุกรายการยิงได้17ประตูพร้อมกับคว้าแชมป์บอลถ้วยเดฟเบโพคาวได้เป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ใบแรกในอาชีพของเขาและทำให้ทีมใหญ่ในประเทศอย่างบาเยิร์นก็สนใจพวกเขาพยายามคว้าตัววอเทอร์มาเดอร์แต่การเข้ามาของนิวคาสเซิลทำให้เกมเปลี่ยนครับเพราะสตุตการ์ดเรียกค่าตัวของนักเตะไว้สูงมากและนิวคาสเซิลดันยอมจ่ายทำให้สามารถปาดหน้าเสือใต้ไปได้ซึ่งคาร์ลไฮนซ์ ลูเมนิเก้ครับผู้บริหารของบาเยิร์นออกมาโจมตีนิวคาสเซิลอย่างเผ็ดร้อนครับด้วยการบอกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าเกลียดมากๆพวกเขามองว่าการทุ่มเงินแบบนี้ในเยอรมันทำให้มูลค่าการตลาดเพี้ยนลูเมนิเก้นะครับบอกว่าราคานี้ไม่สมเหตุสมผลและบาเยิร์นไม่มีทางที่จะทุ่มเงินจนบิดเบือนตลาดซื้อขายแบบนี้แน่นอนซึ่งเรื่องนี้ครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องทุนนิยมขณะที่นิกโป๊ปผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลก็โต้กลับว่าเป็นเรื่องเสียมารยาทที่วิจารณ์นักเตะทีมอื่นขณะที่วอเทอร์มาเดอร์เองก็ไม่ได้พูดอะไรครับแต่ตอบโต้ด้วยผลงานการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้อย่างต่อเนื่องของเขาพิสูจน์ได้ว่าค่าตัวที่นิวคาสเซิลจ่ายให้สตุตการ์ดไปนั้นคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จุดเด่นของวอเทอร์มาเดอร์ครับแน่นอนว่าเป็นส่วนสูงถึง 198 เซนติเมตรแต่แม้จะมีร่างกายระดับยักษ์แต่กลับมีความคล่องตัวที่ดีมีบอลแรกที่เป็นประโยชน์แถมยังสามารถเลี้ยงบอลและควบคุมบอลในพื้นที่แคบเอาตัวรอดเก็บบอลไว้กับตัวได้ดีเขาชอบการเก็บบอลไว้กับเท้าและเลี้ยงผ่านคู่แข่งภายใต้ความกดดันเขาสร้างความประหลาดใจให้กับแนวรับฝ่ายตรงข้ามได้นอกจากนี้เขายังไม่ใช่นักเตะที่ดีแค่การยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเท่านั้นแม้จะมีสรีระและทักษะหลายอย่างครับเหมาะกับการเล่นแบบนั้นแต่เขายังเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลกับตัวได้ดีด้วยเขาเล่นฟุตบอลฉลาดสามารถลงมาช่วยในการสร้างสรรค์เกมได้ทั้งการลงมาต่อบอลเชื่อมเกมจ่ายบอลให้กับเพื่อนทำให้แนวรุกมีความหลากหลายเขาไม่ใช่แค่กองหน้าตัวบนแต่เป็นกองหน้าตัวต่ำหรือกองหน้าตัวที่2ก็ยังเล่นได้และด้วยรูปร่างที่ใหญ่อยู่แล้วทำให้เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเบียดแย่งและสร้างพื้นที่ได้อีกซึ่งก็ทำให้เขามีความสามารถในการจบสกอร์ที่หลากหลายขึ้นไปด้วยอย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังไม่ได้มีแต่ข้อดีครับด้วยความที่เป็นดาวรุ่งทำให้ยังมีจุดที่ดิบและยังต้องพัฒนาอยู่เหมือนกันเขาอาจจะเล่นลูกกลางอากาศได้ครับเพราะว่าสูงแต่มันก็มักจะเป็นการโหม่งตั้งโหม่งชงโหม่งสกัดแต่เขาก็ยังไม่ใช่นักเตะที่โหม่งได้รุนแรงหรือมีความแม่นยำมากมายขนาดนั้นทำให้เขาจำเป็นต้องพัฒนาเรื่องมวลกล้ามเนื้อเขาตัวใหญ่ก็จริงแต่ใหญ่จากโครงสร้างไม่ใช่มวลกล้ามเนื้อที่เยอะซึ่งถ้าเขาพัฒนาจุดนี้และสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนอกจากจะช่วยให้เบียดปะทะได้ดีขึ้นยังสามารถช่วยให้โหม่งบอลได้แรงขึ้นด้วยอีกเรื่องครับที่ยังดูน่าเป็นกังวลคือความสม่ำเสมอและการตัดสินใจแม้ว่าเขาจะทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่จากผลงานช่วงสมัยที่เล่นที่เยอรมันครับก็มีช่วงที่เขายิงได้และก็เงียบหายไปเหมือนกันต้องมาดูว่าตอนนี้ที่เล่นกับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกจุดนี้จะถูกแก้ไขได้หรือเปล่าขณะที่เรื่องการตัดสินใจ เขาก็ยังต้องพัฒนาเรื่องสัญชาตญาณที่ต้องตัดสินใจอย่างเป็นธรรมชาติได้รวดเร็ว โดยเฉพาะในเกมฟุตบอลอังกฤษที่เล่นกันเร็วเป็นพิเศษอยู่แล้ว แต่ในภาพรวมเขาเป็นนักเตะอายุน้อย เป็นวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมที่รอการขัดเกลาเมื่ออยู่ในมือของยอดโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวแล้วมันก็น่าสนใจมากๆครับว่าเขาจะพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นแนวรุกแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกและของโลกนี้ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะในฟุตบอลโลกปี 2026 เพราะเวลานี้เขาเป็นตัวเลือกแรกๆของทีมชาติเยอรมันไปแล้ว ขอย้อนกลับไปเรื่องสภาพร่างกายของเขากันหน่อยครับ บทวิเคราะห์จากนิวยอร์กไทม์ครับบอกว่ารูปร่างของวอเทอร์มาเดอร์เรียกว่า ectomorph คือโครงสร้างร่างกายที่ผอมบาง ยาว และมีอัตราการเผาผลาญสูงตามธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นเหมือนทั้งพรและคำสาปของนักกีฬา ในแง่ของพรคือทำให้พวกเขาเนี่ยที่มีร่างกายแบบนี้มีความเร็ว และความคล่องตัวอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งๆที่ตัวสูงใหญ่ แต่ข้อเสียคือร่างกายแบบนี้จะเพิ่มน้ำหนักและมวลกล้ามเนื้อได้ยาก ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากครับในการเล่นกีฬาที่ต้องการใช้การปะทะอย่างหนักหน่วง ดังนั้นการพยายามเพิ่มกล้ามเนื้อจึงเป็นความท้าทายส่วนตัวที่วอเทอร์มาเดอร์ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ เขาต้องบริโภคอาหารที่ต้องการแคลอรี่สูงกว่านักฟุตบอลทั่วไป เพื่อให้ร่างกายได้พลังงานเพียงพอสำหรับฝึกซ้อม เพื่อสร้างกล้ามเนื้อโดยที่ไม่สูญเสียน้ำหนักไป โดยที่โปรตีนคือสารอาหารหลักที่ต้องเน้นเป็นพิเศษ คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังฝึกซ้อม ทีมงานโภชนาการต้องทำงานอย่างเป็นพิเศษครับเพื่อออกแบบอาหารและเครื่องดื่มเสริมให้กับเขาทันทีหลังซ้อม เพื่อให้กล้ามเนื้อสามารถฟื้นตัว และสร้างกล้ามเนื้อให้เร็ว ซึ่งจะหลีกเลี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บเรื้อรังได้ด้วย ซึ่งสมัยที่เขาอยู่กับสตุตการ์ดครับก็มีนักโภชนาการที่ดูแลเขาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งนั่นอาจจะเป็นคำตอบของพัฒนาการก้าวกระโดดของเขา จากสมัยที่อยู่กับเบเมน จากการทำประตูอันน้อยนิด กลายเป็นกองหน้าที่ยิงได้มากกว่า 15 ประตูต่อฤดูกาลก็ได้ การที่นิวคาสเซิลยอมทุ่มทุนเป็นสถิติสโมสรถึง 65 ล้านปอนด์ครับเพื่อวอเทอร์มาเดอร์ดาวรุ่งที่ยิงในลีกซีซั่นที่แล้วแค่ 12 ลูก แถมยังถูกโจมตีจากตำนานอย่างลูเมเนเก้ว่านี่คือการ panic buy นักเตะเองก็เคยโดนสบประมาทว่ามีดีแค่ความสูง มันคือการลงทุนครับที่มากกว่าการมองแค่ตัวเลข นิวคาสเซิลมองเห็นในศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเขาด้วยความมุ่งมั่น ปรัชญาที่ถูกสอนมาว่า 90% ของฟุตบอลว่ากันด้วยหัวใจ นิกต่อสู้เพื่อให้ตัวเองมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น เพื่อต่อยอดให้การเล่นฟุตบอลของตัวเองนั้นทำได้ดีขึ้น นี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยม การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะทำให้เขาไม่หยุดเติบโต ร่างกายที่สูง เทคนิคความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม ถ้าแข็งแกร่งขึ้น เขาอาจจะไปได้ไกลกว่านี้อีก การเดิมพันในอนาคตนี้กำลังจะตอบกับคำวิจารณ์อย่างเงียบๆ ไม่มีใครบอกแล้วว่าค่าตัวของนิกสูงเกินจริง และในเวลานี้เขากำลังก้าวสู่เส้นทางสำคัญในการเป็นแนวรุกแถวหน้าทั้งกับสโมสรและทีมชาติ ซึ่งมันเป็นเส้นทางที่น่าจับตาดูจริงๆ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ